กฤษนะล้วงลูกพรีเมียมอาทิตย์นี้มาล้วงตระกูลธุรกิจค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดในประเทศ ด้วยมูลค่าสินทรัพย์ของตระกูลหลักแสนล้านบาทเลยทีเดียว พร้อมเจาะกลยุทธ์นำธุรกิจไทยบุกตลาดโลก กับคุณสุพัตรา จิราธิวัฒน์รองประธานอาวุโสฝ่ายองค์กรสัมพันธ์และภาพลักษณ์ โรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทารา และหลานชายผู้บริหารหนุ่มไฟแรง คุณอิศเรศ จิราธิวัฒน์ผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
สวัสดีครับคุณสุภัตราครับสวัสดีครับคุณเฉลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ แหมวันนี้กฤษนะล้วงลูกคนสองรุ่นตระกูลจิราธิวัฒน์นะครับคุณสุภัตรานี่รุ่นถ้านับเป็นรุ่นของตระกูลจิราธิวัฒน์ตั้งแต่เจ้าสัวเตียงเนี่ยรุ่นเท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ
ก็ถือว่าเป็นรุ่นสองค่ะ
โอ้โหแล้วทำไมอ้อๆอย่างนี้เลยครับ
<laughs>
อ๋อรุ่นสองครับ
ค่ะ
หมายความว่าคุณสุภัตรานี่คือ ลูกสาวเจ้าสัวเลยนะครับผู้ก่อตั้ง
ใช่ค่ะ
บุกเบิกตำนานเซ็นทรัลนี่นะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วคุณอิศเรศล่ะครับ
ผมรุ่นที่3แล้วครับผม
โอ้นานี่รุ่น3นะครับนี่รุ่นนี้กำลังแบบ
ครับผม ถือว่าเป็นรุ่นหลาน
ร้อนแรงมากนะครับ
ไฟแรง
นะฮะ
<laughs> ทั้งหมดปัจจุบันนี้ตั้งแต่นับเจ้าสัวเตียงรุ่นหนึ่งนะครับปัจจุบันมีทั้งหมดกี่รุ่นแล้วครับคุณสุภัตราครับ
<laughs> ตอนนี้เท่ากับ5รุ่นแล้วค่ะ
โอ้ รุ่น5เบบีสุดนี่สักกี่ขวบเองครับตอนนี้ครับ
ลูกใครเล็กสุดนะตอนนี้
โอ้ ผมว่าอาจจะลูกจิตครับน่าจะสัก2 ขวบนะครับไม่เกินแน่นอนครับ
อ๋อครับ
ใช่ครับคือเรียกว่าเด็กๆมากเลยครับ <laughs> ครับ
นี่คือรุ่นแบบรุ่น5 ล่าสุดนะครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างอุซิเล่นี่ก็เห็นบอกลูกคนสุดท้องนี่ก็กี่ขวบนะฮะ
แค่ขวบกว่าครับขวบกว่า7 เดือนครับ
โอ้โหนี่อาจจะเป็นรุ่นที่วัยกระต่อที่สุดแล้วของรุ่น 5แล้วรุ่นอาวุโสสูงสุดเลยครับรุ่นตอนนี้ก็เป็นรุ่น2ถูกไหมฮะ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ท่านไหนเป็นเหมือนกับเป็นพี่ใหญ่ในรุ่นเนี่ยครับ
ก็ มีคุณสุทธิชัยค่ะ ซึ่งเป็นประธานบริษัทตอนนี้
อ๋อประธานกลุ่มทั้งเครือของเซ็นทรัลเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วแต่ละรุ่นแต่รุ่นทั้ง5รุ่นเนี่ยนะครับต้องมีประธานรุ่นไหมครับ
ประธานรุ่นของแต่ละรุ่นเหรอคะ
ของแต่ละรุ่นเนี่ยครับรุ่น2ก็คุณสุทธิชัยรุ่น3รุ่นคุณอิสเรศนี่มีประธานรุ่นไหมครับ
ก็ ไม่เชิงอะค่ะ
ก็ไม่เชิงอะนะครับไม่เชิงทีเดียวครับใช่ครับเพราะที่จริงรุ่นแล้วก็ข้ามรุ่นกันบ้างบางทีรุ่น2ใกล้เคียงกับรุ่น3ก็มีครับผม
<laughs> ไม่เชิง ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับอายุครับ
แต่หลักก็จะยึดตามอาวุโสและตำแหน่งตอนนี้คือคุณสุทธิชัยซึ่งเป็นประธานทั้งเครือเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ในช่วง 4-5 ปีนะครับที่ติดตามข่าวจะเห็นได้ว่าเครือเซ็นทรัลนี่บุกหนักมากนะครับในแง่ของธุรกิจศูนย์การค้าและโรงแรมด้วย อย่างศูนย์การค้านี่ไปยุโรป เอเชียแล้วก็อาเซียนนี่เยอะมากทั้งสองท่านนี่ได้รับมอบหมายให้เป็นแม่ทัพดูแลงานด้านไหนบ้างครับอย่างคุณสุภัตราเนี่ยครับ
ก็ตอนนี้ก็ หน้าที่หลักๆนะคะก็ทำดูแลเรื่อง CSR ของกลุ่มนะคะแล้วก็ดูด้าน ภาพลักษณ์องค์กรด้วยนะคะ
อ๋อครับหมายไม่ได้ยิ้มเก่งยิ้มสวยด้วย
ค่ะ
<laughs> ครับ
เอาดูภาพ CSR
ค่ะ
แล้วไงไปบุกไปต่างชาติไปยุโรปไปอย่างล่าสุดเห็นไปเวียดนามอีกนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงเราต้องทำยังไงของคุณสุภัตราครับหน้าที่ครับ
เราก็พยายาม เข้าไปดูด้าน CSR ของประเทศนั้นด้วยเข้าไปให้เขาเห็นว่าเราเข้าไปประเทศนั้นแต่เราก็ดู CSR ให้เขาด้วย เราเข้าไปช่วยด้านการศึกษาที่เวียดนามด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของประเทศหรือสถานที่ที่เราไป
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อครับแล้วคุณอิศเรศล่ะครับ
ครับตอนนี้
ตอนนี้ดูแลงานหลักๆนี่ได้รับมอบหมายจากตระกูลให้ทำทางด้านไหนเนี่ยครับ
ครับผมตอนนี้ผมก็ยังตัวผมเองก็ยัง local อยู่นะครับตอนนี้ผมดูแลที่ Central World ครับผมจะดูแลฝ่ายบริหารทรัพย์สินของศูนย์การค้าครับก็จะมีศูนย์การค้าที่เราอยู่ในที่นี้นะครับในวันนี้แล้วก็บวกกับออฟฟิศด้วยครับผม
อ๋อ โอ้ อืมครับมาดูแลกิจการมาสานตอนนี้กี่ปีแล้วครับคุณอิศเรศนี่ครับ
ครับหน้าที่ของ เข้าปีที่10จะ11แล้วครับผม
โอ้ก็หลายใช้ได้เลยครับตอนนี้พรรษาเริ่มแก่กล้าแล้ว
ได้ครับ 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 ได้ครับ
จบมาก็ทำงานเลย
เริ่มสะสมประสบการณ์มาเยอะแล้วครับแล้วก็เรียนรู้มาจากคุณน้าคุณอาเยอะแล้วครับ
โอ้แล้วยิ่งมาดูแลเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนอกจาก การช้อปปิ้งการค้าการขายทางการเมืองด้วยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ช่วง 10 ปีถือว่าโอ้โหเป็นช่วงที่มันมีอะไรเยอะมากที่นี่นะครับ
เราจะเห็นว่า สถานการณ์ครับ
ซึ่งคุณอิศเรศก็อยู่ในเหตุการณ์ตลอด
ก็อยู่ในเหตุการณ์มาตลอดครับ <laughs> ก็เรียกว่า จะโชคดีหรือโชคร้ายไม่แน่ใจแต่ว่าก็ได้เรียนรู้เยอะครับผ่านสถานการณ์มาเยอะครับ
ทั้งม็อบโดยเฉพาะม็อบการเมืองประเทศไทยหลังๆนี่จะปิดที่นี่แหละครับแยกราชประสงค์
ทั้งม็อบ แล้วก็มี ครับ ก็มาตรงนี้เลยครับ
เซ็นทรัลเวิลด์นี่ก็โดนทุกรอบถูกไหม
<laughs> ทุกรอบจริงๆครับ
โอ้โหนี่คนที่มาดูแลนี่ต้องผ่านการคัดสรรไม่ธรรมดานะคุณสุภดาครับ
อืม
นี่ใครเป็นคนคัดสรรมาอย่างคุณอิศเรศมาดูแลตรงจุดนี้ผมถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจตระกูลเลยนะครับใช่ไหมฮะ
ครับผม
ค่ะ
อย่างนี้เรายังไงมีระบบยังไงคุณสุภดาครับ
เราก็มีระบบค่ะก็มีบอร์ดเรามีบอร์ดใหญ่ที่ควบคุมกำกับดูแล
อ๋อ
เรื่องการทำงานของลูกหลานในตระกูลด้วยนะคะค่ะ
ครับ อ๋อตอนนี้ทั้งตระกูลนี่มีกี่คนเลยนะครับจิราธิวัฒน์เนี่ยครับ
ตอนนี้ถ้ารวม5เจนนี้ก็154แล้วค่ะ
โอ้โห
ครับ
150 กว่าคนนะครับ
ค่ะ
นี่ทั้งรุ่น2รุ่น5นี่นะครับล่าสุดนี่นะครับ
ใช่ครับ
โอ้งั้นแหมคุณอิศเรศย่อมไม่ธรรมดาได้รับการคัดเลือกมาดูแลหัวใจสำคัญอยู่ที่แยกราชประสงค์ นะครับคุณอิศเรศนี่จบทางด้านไหนมาเนี่ยครับ
ผมจบทางด้านเศรษฐศาสตร์มาครับผมแล้วก็ผมเรียนต่อทางด้าน บริหารธุรกิจและอสังหาริมทรัพย์เรียนทางด้านปริญญาโท MBA ครับผม
จากที่
จากที่อเมริกาครับที่สหรัฐอเมริกาที่
โอ้จบจากอเมริกา
UCLA ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้
ครับ
สะสมประสบการณ์มานิดหนึ่งครับก่อนหน้านั้นที่นิวยอร์กครับ
อ๋อครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็นิวยอร์กก็บังเอิญไปเจอ 9/11 พอดีช่วงนั้นอยู่ปี
โอ้ใช่
โอ้โห
2000 พอดีนะ
ใช่ใช่
นี่
ครับ
<laughs> จำได้
ไปแต่ที่ เจอวิกฤตทั้งนั้นนะครับ
<laughs> ไปแต่ละที่เจอวิกฤตเลยได้สะสมประสบการณ์เยอะนิดหนึ่งครับ แต่ก็เป็นนโยบายของทางครอบครัวแล้วก็นะครับของครอบครัวเราว่าอยากจะให้ ลูกๆหลานๆสะสมประสบการณ์นะครับจากเครือข่ายข้างนอกก่อนที่จะเข้ามานะครับใน
ใช่ค่ะ
เครือข่ายของธุรกิจเราครับผม
อ๋อครับตอนนี้เครือเซ็นทรัลเนี่ยบุกหนักมากเรื่องของศูนย์การค้าที่นี่ฟังเป็นข่าวนี่ก็แถบยุโรป
ค่ะ
ยุโรปนี่ไปกี่ประเทศแล้วครับคุณสุภัตราครับ
ก็เราเข้าไป ซื้อกิจการนะคะห้างสรรพสินค้าแห่งแรกก็คือที่อิตาลีนะคะชื่อ La Rinascente ค่ะ
นี่คือหมายความไปเทคโอเวอร์ไปซื้อกิจการเราเป็นเจ้าของเลยถูกไหมครับซื้อจากเจ้าของเดิมเข้ามาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
100%เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้อิตาลี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นอีก2 ปีแล้วก็ไปเดนมาร์กนะคะแล้วก็ไป
อ๋อครับ
แล้วก็เมื่อล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเราก็ เข้าไปซื้อกิจการที่ เยอรมันค่ะ ค่ะ
อ๋อครับตอนนี้
แต่เยอรมันนี่ยังเป็นร่วมทุนอยู่
ครับ
ค่ะ
ก็หลักๆสามชาติ
สามประเทศ
จะขยายไปฝรั่งเศสมหาอำนาจและอังกฤษนี่เมื่อไหร่จะไปอะครับ
ก็ต้องดูโอกาสนะคะ <laughs> ว่าจะมีอะไรให้เราเข้าไปดูไหม
อ๋ออันนี้ต้องถามรุ่นสามเลยนะครับเนี่ยรุ่นสามนี่จะเป็นกำลังหลักต่อไปใน
ค่ะ ใช่ใช่ <laughs> ใช่
<laughs> ครับ
ภายภาคหน้าเป็นไงฮะ
ค่ะ
คุณอิศเรศมองโอกาสอนาคตที่ยุโรปของเครือเซ็นทรัลแล้วเนี่ยมันสดใสขนาดไหนครับตอนนี้ครับ
<laughs> ก็เรียนตามตรงผมคิดว่าทางยุโรปก็เป็นประเทศที่เราเข้าไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีผลประกอบการที่ดีนะครับผมก็คิดว่าก็เป็น
อืม
วิสัยทัศน์ตั้งแต่ของ คุณอาสุริธรรมนะครับแล้วก็ทางคุณทศที่พาเราไปที่นู่นแล้วก็ ขยายเครือข่ายนะครับแล้วก็ diversify ทางธุรกิจหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นยุโรปเนี่ยก็ยังเป็นเป้าหมายที่ดีของเราอยู่นะครับเพราะว่า5ปีที่ผ่านมาอย่างที่คุณสุภัตราเรียนให้ทราบเนี่ยเราก็มี3ประเทศแล้วนะครับ
อืม
อ๋อครับ
แต่แน่นอนก็ล่าสุดก็อย่างที่คุณกฤษณะเรียนว่าก็คือที่เวียดนามก็ใกล้เข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิดหน่อย
โอ้ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้นี่บุกไกลๆก่อนค่อยขยับขยับเข้ามาใกล้
ครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วอย่างเอเชียนี่ตอนนี้กี่ประเทศแล้วครับที่เครือเซ็นทรัลไปเป็นเจ้าของหรือว่าทำธุรกิจห้างศูนย์การค้านี่ครับ
<laughs> ก็ถ้า พวกห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะคะก็เราไปที่ เวียดนามอินโด
อ๋อ
นะคะแล้วก็มาเลค่ะ
อ๋อนี่งั้นประชาคมอาเซียนเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ช่วงปีสองปีนี่แหละครับหรือว่าไปมานานแล้วครับอย่างอินโดมัน
ก็ประมาณสัก3 ปีได้ค่ะ
อ๋อโอ้โหนี่ไปประชาคมอาเซียนก่อนใครนะครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็แผนนี่จะครบ10 9ชาติไหมครับในไม่ต้องนับไทยนะครับ
ก็ <laughs> ก็คงต้อง
จะครบหมดเลยครับสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ก็น่าสนใจไหมครับ
ก็แต่ละประเทศมันก็มีศักยภาพแตกต่างกันเราต้องศึกษาให้ดีค่ะ
อ๋อ
ที่จะเข้าไปค่ะ
จะไปนี่เราดูอะไรครับคุณสุภัตราครับถ้าสมมติจะไปล่าสุดไปเวียดนามแล้วดูจากตรงไหนครับทำไมไม่ไปฟิลิปปินส์ก่อนหรือไม่บุกสิงคโปร์เลยอะไรเงี้ย
เวียดนามเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วก็ ประชาชนเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะเหมือนกับใช้เงินจับจ่ายใช้สอยเริ่มมีเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับในอาเซียน อย่างที่ทราบเราก็เข้าไป <coughs> ค่อนข้างจะ 3-4 ประเทศแล้วนะครับคือขยายเครือข่ายไปทีละนิดเข้าไปในลักษณะห้างสรรพสินค้าก่อนนะครับผมคิดว่าถ้าเราเข้าไปแต่ละประเทศเนี่ยก็อยากจะรู้จักประเทศนั้นลึกซึ้งนิดหนึ่งนะครับ
อ่า
อย่างเช่นเวียดนามเนี่ยเราเข้าไปเราเริ่มที่ห้างสรรพสินค้านะครับเป็นห้างสรรพสินค้าที่เรียกว่า Robins นะครับ
อ่า
แล้วเราก็ไปเช่าพื้นที่อยู่ในศูนย์การค้าของเขา ซึ่งเราก็เป็นเจ้าของแค่ห้างสรรพสินค้านะครับ
ครับ
อืม
แต่ผ่านไป2-3 ปี ตอนนี้เราก็ขยายเครือข่ายไปมีธุรกิจไฮเปอร์มาร์เก็ตนะครับของ Big C ที่ก็ล่าสุดครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ผมก็ มองว่าทางอาเซียนของเราเนี่ยมีโอกาสอีกค่อนข้างเยอะเลยครับ เราเข้าไปทีละทีเราก็ไปกับ partner นะครับ จะได้ขยายได้เร็วและ
อ๋อ
ได้เร็วขึ้น
ดีที่สุดครับผม
ครับเอ๊ะแล้วอย่างสินค้าที่วางขายในห้างเนี่ยเหมือนกับที่เราเห็นตามเซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลเวิลด์ในเมืองไทยไหมครับ อย่างที่ยุโรปหรือที่อาเซียนหรือที่เวียดนามล่าสุดเนี่ย
แต่ แต่ละประเทศนี่ก็สินค้าอาจจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
นะคะแล้วแต่ค่ะ
อ๋อก็อยู่ที่ว่าแต่ละ
แต่ละตลาดด้วยใช่ค่ะนะคะใช่ค่ะ
ประเทศเขามีอะไรตลาดต้องการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ที่ไปต่างประเทศมากๆนี่คือศูนย์การค้าเป็นหลักหรือว่าโรงแรมมากกว่าครับ
จริงๆโรงแรมเนี่ยเราขยายในลักษณะที่เราเข้าไปรับบริหารในต่างประเทศ
อ๋อครับ
นะคะค่ะ เราไม่ได้เป็นเจ้าของแต่ว่าเราไปรับบริหาร ซึ่งตอนนี้เราก็บริหารไปหลายประเทศแล้วค่ะ5-6ประเทศแล้วขยายไป
อ๋อ
ก็ทั้งหมดเครือเซ็นทาราเองก็69แห่งแล้ว นะคะแต่รวม
69โรงแรมทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ก็ประมาณสัก7-8ประเทศถ้ารวมไทยด้วยนะคะ อืม
อ๋อก็ เกือบเกือบ70แห่ง
ค่ะ
คงจะทะลุ70เร็วๆนี้ <laughs> แล้วศูนย์การค้าล่ะครับตอนนี้กี่แห่งนะครับทั่วโลกรวมถึงที่เมืองไทยนะครับ
ศูนย์การค้าศูนย์การค้าตอนนี้
ตอนนี้เราก็มีถ้าทั่วโลกเนี่ยตอนนี้เราก็มีมาเลเซียที่กำลังจะสร้างอยู่นะครับ
อืม
อ๋อครับ
จะเสร็จภายในอีก2 ปีข้างหน้านะครับก็นั้นก็จะเป็น
อ๋อ
เรียกว่า venture แรกของเครือข่ายของ CPN ภายใต้ Central Group ที่ออกไปต่างประเทศเป็นศูนย์การค้าครับเราก็ให้
อ๋อ
ห้างสรรพสินค้าบุกไปก่อนนะครับตั้งแต่เวียดนามอิตาลีเยอรมันครับผม
อ๋อครับ เฉพาะต่างชาตินี่ก็ประมาณสัก10ได้นะครับศูนย์การค้าเนี่ยพวกห้างต่างๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เดินห้างใช่ครับ
ใช่ไหมประมาณเนี่ยครับแล้วในไทยตอนนี้มีกี่สาขานะครับเซ็นทรัลเนี่ยครับ
ตอนนี้ใน ศูนย์ของ CPN ทั้งหมดเนี่ยปีนี้ก็จะครบ30ศูนย์แล้วครับผม
อืม
นี่เฉพาะในประเทศไทย
ใช่ครับ
อืม
โอ้โหนะครับ
ในประเทศไทยแล้วครับ
สำหรับธุรกิจค้าปลีก ถือเป็นธุรกิจเก่าแก่ยุคบุกเบิกของตระกูลจิราธิวัฒน์เลยก็ว่าได้ครับ แต่ธุรกิจด้านนี้ก็รากฐานมั่นคงแน่นปึกขนาดนี้แล้ว ไม่คิดจะเปลี่ยนสายขยายงานไปชิมลางธุรกิจอื่นๆบ้างเหรอครับ
จริงๆเราก็มีทำคอนโดอยู่บ้างแต่ก็ไม่ใช่เป็น
ใช่ครับ
ธุรกิจหลักของเราเท่าไหร่ค่ะ
ครับตอนนี้ถือว่ายังไม่ใช่ธุรกิจหลักใช่ครับ
อ๋อ
อืม
แต่ก็ อยู่ภายใต้ของเครือ
ค่ะ
CPN ครับตอนนี้เราก็มีเริ่มสร้าง
ใช่
คอนโดแล้วนะครับ
ครับ
ก็มีที่เชียงใหม่นะครับ ก็มีภาคอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ในอนาคตก็ยังพูดไม่ได้ว่าจะเป็นธุรกิจหลักหรือเปล่า <laughs> นะครับเพราะนะครับเราก็มีการขยายอย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับผม
อ๋อ แต่หลักก็ถึงวันนี้ก็ยังเป็นธุรกิจศูนย์การค้าและก็
ศูนย์การค้าครับผม
สินค้าแล้วก็
โรงแรม นี่
ครับ
ห้างสรรพสินค้าใช่
คือหัวใจสำคัญเลยใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมครับ
ครับนี่เป็น
ค่ะ
แล้ว
ครับอีก
ผู้บริหาร ส่วนใหญ่ก็มาจากตระกูลจิราธิวัฒน์ทั้งหมดไหมครับคุณสุภัตราครับ
ก็ส่วน
ยังถือว่าเป็นธุรกิจของตระกูลถูกไหมฮะ
ค่ะ ก็คือคนในตระกูลก็ทำงานด้วยส่วนใหญ่นะคะแล้วก็แต่ก็มีคนนอกทำงานด้วยผู้บริหารไม่ใช่เฉพาะแค่จิราธิวัฒน์ค่ะ
เออก็ผสมผสาน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เราก็ต้องการ มืออาชีพเข้ามาช่วยเราด้วยเหมือนกันในบางจุดค่ะ
อืม ครับ ที่ล่าสุดเนี่ยถ้าพูดถึงในแง่ของรายได้หรือสถานะการจัดอันดับอย่างล่าสุดในนิตยสารฟอร์บ ก็ให้ตระกูลจิราธิวัฒน์นี่เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ
ก็
มหาเศรษฐีของประเทศไทย
<laughs> ก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขนะครับ
และอาจจะของโลกด้วยติดอันดับโลกด้วยนะครับ
<laughs> เพียงแค่ตัวเลขเลยครับผมว่า
เออ
ค่ะ
วันนี้ตัวเลขล่าสุดนี่กว่าแสนล้านบาทเลยนะครับโอ้ถือว่ามหาศาลเลยนะครับ
<laughs> ครับ
เยอะไหมครับคุณสุภัตราครับ
ก็ มันเป็นแค่ตัวเลขอะค่ะ
เขาคงจะประเมินจากทรัพย์สิน
<laughs> ผมว่า
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผมครับผม
หรือของจริงอาจจะมากกว่านั้นนะครับ
<laughs>
พูดถึงเรื่องของศูนย์การค้ามุมหนึ่งก็มีคนมองกันนะครับว่าประเทศไทยหรืออาจจะอื่นๆด้วยชาติอื่นๆด้วยเนี่ยสร้างศูนย์การค้าเยอะไปหรือเปล่า
ครับ อืม
จนกระทั่งมีคนบอกว่าเมืองไทยโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองศูนย์การค้าไปแล้วเด็กจะไปเดินสวนสาธารณะหรือไปเดินมิวเซียมมันไม่ค่อยมีอย่างที่ควรจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ในฐานะคนทำศูนย์การค้านี่คิดยังไงครับคุณสุภัตราครับ
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตลาดแล้วก็สภาพเมืองของแต่ละเมืองด้วยนะคะว่ามันล้นหรือไม่ล้นคือเราก็ต้อง
อืม ใช่ครับของแต่ละเมืองเลยครับ ใช่
อืม
ทำการศึกษาด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
ครับ
ที่เราจะไปเปิดว่าประชากรเท่าไหร่อะไรเงี้ยทุกอย่างคือไม่ใช่อยู่ดีก็ไปเปิดเปิดเปิด
ถูกต้องครับใช่ครับ ครับ
เออ
ฮะ
แล้วก็เปิดตามความ
ทางความบริษัท
ต้องการของ
ต้องครับ
ใช่ค่ะ
คนของตลาด
ครับ
ถูกค่ะ
ครับส่วนมากก็จะเป็นอย่างที่นางสุภัตราเรียนให้ทราบเราก็ต้องทำ
อ๋อ
research ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ใช่
เออ
ก่อนจะไปเปิดที่ไหน
อืม
แต่ว่ากรุงอย่างเช่นถ้าตอบคำถามเองกรุงเทพใช่ก็เป็น เมืองเป็น capital ที่ค่อนข้างเยอะแต่ผมคิดว่านอกกรุงเทพเองเนี่ยอย่างศูนย์การค้าของในเครือของ
อืม อืม
CPN เองเนี่ย ที่ประมาณ 30 ศูนย์เนี่ยสักครึ่งหนึ่งเกินครึ่งแล้วครับตอนนี้ก็อยู่นอกกรุงเทพแล้วนะครับ
อืมใช่
เออ
แล้วเราก็ขยายไปแล้วก็ต้องศึกษา demand ของตลาด แต่บางที เราก็ต้องมองข้ามช็อตไปนิดหนึ่งนะครับ เราก็ต้องมี
ครับ
vision ที่ดีบางที demand เขามีแล้ว แต่บางทีเราก็ต้องนะฮะเราไปสร้างกว่าจะซื้อที่ดินกว่าจะทำเสร็จก็
อืม
2-3 ปีนะครับ เราก็ไปวางแผนไว้ก่อน แล้วก็ไปได้เช่นเดียวกันครับ
คือ
ที่เฉพาะกรุงเทพนี่เซ็นทรัลมีกี่สาขานะครับ
ตอนนี้
ศูนย์การค้าเองเนี่ย
ศูนย์ ศูนย์
ประมาณ 10 กว่าครับ
10กว่าสาขาก็ถือว่าเยอะนะครับ
ครับครับ 10 ต้นๆครับ
แล้วจะมีโอกาสขยายอีกเยอะไหมครับเท่าที่ดูตอนนี้ครับ
ในไทยอาจจะ ค่อนข้าง
คือคนค่อนข้างจะคือในกรุงเทพเองค่อนข้าง limited แล้วครับ
ค่อนข้างจะนั่นแหละ
ณขณะ
อือฮึ
แต่
นี้มันน่าจะอิ่มตัวแล้วณขณะนี้
อิ่มอิ่มครับ
ค่ะใช่
ถูกไหมฮะแต่อนาคต
ค่อนข้างจะนะ
ใช่
อะไม่ยังไม่แน่
ฮะ
ค่ะ
ใช่ครับรอบๆกรุงเทพเอง
ค่ะ
อืม
หรือในประเทศไทยก็ไปได้เยอะเพราะในกลุ่มเราที่จริงเราก็ทำมากกว่าศูนย์การค้านะ
อืม
อ่า
ครับก็เป็นธุรกิจ ค้าปลีกเนี่ยเราก็มีตั้งแต่ ห้างสรรพสินค้าด้วยจะเป็นนะฮะจะเป็นspecialty store นะครับจะเป็น
อ่า
ใช่
ไทยวัสดุจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตจะเป็นอะไรเพราะจะมีกิจการอื่นที่
อืม ค่ะ
อ่า
สามารถขยายไปได้ต่อครับไม่ใช่ศูนย์การค้าอย่างเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
เอ๊ะถ้ามองในแง่ของ
ครับ
ธุรกิจศูนย์การค้าระดับโลกเนี่ย เราจะดีกว่ายุโรปดีกว่าอเมริกาหรือ
สำหรับเมือง ครับ
ทัดเทียมหรือดีกว่าญี่ปุ่นหรือ
อเมริกายังเป็น
ใช่ครับ
อะไรเงี้ย
อเมริกาถือว่าเป็น
อเมริกาเขาก็ยังเป็น leader อยู่นะครับใน
leader อยู่ด้าน retail
อ๋อถ้าเป็นเบอร์หนึ่งนี่น่าจะเป็นอเมริกา
industry ครับน่าจะเป็นนะครับ
อ๋อ
อืม
ก็คือเป็นอย่างเช่น Simon Property เนี่ยนะครับที่ทำเนี่ยเขาก็เรียกว่าใหญ่ใหญ่ที่สุดนะ
อ๋อ
อืม
ครับคือเขาก็มีทั่วโลกแล้วและอเมริกาอย่างที่คุณสุภัตรา ได้กล่าวไปก็คือมากที่สุด
อ๋อ
อืม
เขาดูจากอะไรจากสาขาจากขนาด
นะฮะแต่ ครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับทั้งสองอย่างเลยครับผม
ใช่สองอย่าง
อ๋อ
แต่ถ้าดูจากสาขาด้วยขนาดด้วยเนี่ยจากสาขาเนี่ยหนึ่งครับแล้วที่สองก็ยังเป็นนะฮะสิงคโปร์ประเทศจีนแถวๆเนี้ครับนะฮะ
โอ้สิงคโปร์ยังโหอันดับต้นเลยเหรอครับแซงเราด้วยเหรอครับ
ใช่ครับประเทศ ครับหมายความว่าบริษัทนะฮะอาจจะตั้งอยู่ในสิงคโปร์แต่
อ๋อ
อืม
เขาก็มีเครือข่ายในประเทศจีนประเ
อื
ค่ะใช่
ม
ทศอื่นๆนะฮะมาเลเซียอะไรอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยเราก็ยัง concentration ของเราที่จริงยังอยู่ประเทศไทยอยู่เลยครับแต่
อืม
อ๋อเหรอครับ
คนอื่นเขาไปครับแต่ว่า
ค่ะ
อ๋อ
top 1 top 2เนี่ยเขาก็ไปไกลกับเราเยอะแล้วนะครับเราต้อง
อืม
catch up อีกเยอะ
อืม ครับ
อืม
เพราะว่าเราก็ยังเพิ่งนะฮะ4ถึง5ปีเองที่เราออกไปต่าง
ค่ะ
อ๋อ
ประเทศนะครับ
ใช่
ครับ
ใช่
ก็ขอตกแต่งจัดกระบวนทัพกันนิดนึงนะครับ พอเข้าที่เข้าทางแล้วตระกูลจิราธิวัฒน์ก็จะขอเดินหน้า บุกตลาดต่างประเทศอย่างจริงจัง จะโกอินเตอร์ไปในรูปแบบไหนอย่างไร ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนช่วงนี้เราต้องพักกันสักครู่ และเดี๋ยวกลับมามาล้วงชีวิตอีกมุมหนึ่งของนักธุรกิจใหญ่ ที่จะมีเวลาเป็นส่วนตัวกันบ้างไหมนะ ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ